สวัสดีครับทุกคนผม Art นะครับสำหรับเรา Creator ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าซอฟต์แวร์หลายตัวที่พวกเราใช้ไม่ว่าจะเป็น Photoshop Premiere หรือว่า Blender เนี่ยนะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่มีการกินทรัพยากรเครื่องค่อนข้างมากนะครับผมเวลาทำงานที่มีชิ้นงานใหญ่ แล้วก็มีความสลับซับซ้อนมากๆเนี่ยบางครั้งมันก็กระตุกกระตุกนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำคอมพิวเตอร์เครื่องนึงสำหรับเหล่า Creator ให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับนั่นก็คือ MSI Creator สิบห้า เครื่องนี้นะครับ สำหรับโน้ตบุ๊ก MSI Creator สิบห้า นะครับ ก็ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการทำงานของเหล่า Creator นะครับ ตัวการ์ดจอนะครับ ก็จะเป็น Nvidia GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองพันหกสิบ ซึ่งความแรงนี่ก็คงไม่ต้องพูดถึงนะฮะ มาพร้อมกับ driver พิเศษของทาง Nvidia นะครับผมนั่นคือ Nvidia Studio นั่นเอง เพื่อที่จะช่วยรีดประสิทธิภาพของฮาร์ดแวร์ แล้วก็การใช้งาน Creative Apps ต่างๆ มันก็จะได้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ คือการทำงานแบบ 3D เนี่ย ถ้าเกิดเราเปลี่ยนทิศทางของแสงนะครับ เวลาคำนวณทิศทางแสงเนี่ย มันก็จะต้องใช้พลังในการคำนวณของ CPU เนี่ยเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมฮะ พอมี GPU มาช่วยตรงนี้มันก็จะช่วยแบ่งเบาภาระ แล้วก็ทำให้อัปเดตเนี่ยมันรวดเร็วขึ้น ดูเป็นเรียลไทม์มากขึ้นนะฮะ
อีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ นั่นก็คือ เอ ไอ Content Creation เป็นการนำเอา เอ ไอ มาช่วยในการคำนวณ ไม่ว่าจะเป็นย่อขยายภาพ หรือว่า crop ภาพนะครับ อีกทั้งยังสามารถช่วยในการเข้ารหัสไฟล์วิดีโอได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นด้วย
ตัวเครื่องเนี่ยมีดีไซน์ที่เรียบหรูสีของเครื่องนี้ก็คือสีที่เรียกว่า Carbon Grey นะฮะ
สำหรับตัวหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ True Pixel Display ความละเอียดแบบ Full เอช ดี นะครับผม ซึ่งมีสีที่เที่ยงตรง แล้วก็ได้รับการ calibrate สีมาจากโรงงานเลยนะครับ
เวลาทำงานที่ต้องใช้ความแม่นยำเรื่องสี อย่างเช่นงาน graphic design อะไรเงี้ย มันก็จะช่วยก็คือลดอาการสีเพี้ยนนั่นแหละสำหรับตัว CPU นะครับ เป็น Intel Core ไอ เซเว่น รุ่นที่ สิบ นะครับผม ซึ่งก็เพียงพอต่อการทำงานในซอฟต์แวร์ประเภทที่แบบต้องการการคำนวณสูงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 3D หรือว่าการเข้ารหัสวิดีโออะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งในวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกคือจะมาโชว์เทคนิคการทำงานชิ้นที่มันซับซ้อนหน่อยนะครับ เป็น ทู ดี ผสมกับ 3D จะได้เหมือนกับเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของ laptop เครื่องนี้ด้วยนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นภาพร่างคอนเซปต์ของ Artwork ที่กำลังจะทำนะครับ คอนเซปต์ก็คือจะเป็น Virtual Reality แล้วก็ Futuristic นะฮะสำหรับการ Sketch เนี่ยก็คือร่างภาพบน iPad แล้วก็เอามาทำต่อใน Clip Studio นะครับ ผมก็จะเอาภาพ Artwork อันนี้ไปเป็น Layout ทำการ Blocking ใน 3D นะครับ สำหรับขั้นตอนการทำ 3D blocking ใน Blender นะครับผมก็จะนำเอาตัว base mesh ทั่วๆไปเนี่ยมาวาง เพื่อที่จะให้มันเห็นภาพนะครับว่าภาพสุดท้ายที่ออกมาเนี่ยมันจะประมาณไหน แล้วก็มีการขึ้น polygon ง่ายๆก่อน เอามาใส่ในฉากต่างๆ ตามคอนเซปต์แล้วเนี่ยจะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการปรับแต่งระหว่างที่ทำงานไปด้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะ export โมเดลของ Blender ตัวนี้ไปทำต่อใน VR นะครับในโปรแกรมที่ชื่อว่า Gravity Sketch นั่นเอง พูดถึง Gravity Sketch กันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ Sketch นั่นแหละนะครับ แต่ว่าเป็น Sketch ที่อยู่ใน VR นะครับ เวลาออกแบบใน 3D เนี่ย เราจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือรูปทรงที่มันซับซ้อนนะครับ รูปทรงที่มันออร์แกนิกเนี่ย มันออกแบบได้ค่อนข้างยาก ถ้าเกิดเราไป Sketch ใน 3D เนี่ย เราจะนึกออกเพราะว่ามันใกล้เคียงกับความจริงครับว่าเวลาเราดัดหรือว่าทำส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะกะประมาณได้ง่ายกว่า ก็สำหรับงานชิ้นนี้ก็เอามาออกแบบพวกชิ้นที่เป็นแว่น goggle นะครับทำในโปรแกรมนี้มันจะง่ายกว่านะครับ ก็แค่วาดมือไปในอากาศ แล้วก็ดัดให้เส้นเนี่ยมันโค้งเว้าตามรูปหน้าของตัวโมเดลที่เราเอาไว้เป็น blocking นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็แน่นอนว่าเวลาทำงานด้วย VR เนี่ยมันจะใช้ทรัพยากรของเครื่องค่อนข้างมากนะครับ เรียกว่าการ์ดจอไม่แรงหรือว่า CPU ไม่แรงพอเนี่ยมันจะเกิดอาการกระตุกหรือบางครั้งก็ใช้ไม่ได้เลยนะครับผม ตรงนี้เวลาทำงานบน MSI Creator สิบห้า เนี่ยก็เรียกว่าราบรื่นไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ระหว่างที่ทำเนี่ยก็ได้อัดหน้าจอไปด้วยนะครับผมไม่มีปัญหากระตุกเลยนะครับ ก็ดีมากๆเลย ตอนนี้ VR มันก็ยังมีคนใช้ไม่ค่อยเยอะ ตัวที่ผมใช้ก็คือ Oculus Quest สองเนี่ยราคาก็ถูกลงมากๆแล้วนะฮะ ต่อไปเนี่ยถ้าเกิดได้รับความนิยมแล้วก็เป็น mainstream การทำงานแบบ 3D แบบนี้มันจะง่ายแล้วก็เร็วกว่าเดิมมากๆเลยนะครับผมก็ลองศึกษาไว้ก็ไม่เสียหายนะฮะ หลังจากที่เรากลับมาใน Blender แล้วนะครับ ก็ Import ตัวโมเดลเอามาวางทับใน Layout ที่เราบล็อกไว้แล้ว ก็จะได้ภาพออกมาประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีความละเอียดมากขึ้น ลองเซตเป็น Viewport แบบ Blender ดูเพื่อดูทิศทางแสงเงาอะนะครับผม ถ้าเกิดยังไม่พอใจเนี่ยเราสามารถปรับแต่งทิศทางของแสงเงา แล้วก็เปลี่ยน Shading ของ Material ได้ด้วยนะครับผม อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือตัว Nvidia Studio Driver เนี่ยมันก็ช่วยเร่ง speed ในการ preview ภาพเนี่ยให้เห็นแบบรวดเร็วมากขึ้นนะครับ เกือบจะเรียลไทม์เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมุนไปมุมอื่นๆ หรือว่ามีการเปลี่ยนทิศทางแสงเปลี่ยน Material เนี่ยมันก็จะอัปเดตให้ดูแบบเรียลไทม์ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ก็คืออันนี้ใช้ CPU ในการคำนวณแบบเพียวๆเลยนะครับ กว่าจะคำนวณออกมาเป็นภาพได้เนี่ยค่อนข้างเสียเวลานานนะครับทำให้เราประเมินไม่ถูกว่าภาพสุดท้ายที่ออกมาเนี่ยมันจะประมาณไหนนะฮะเห็นไหมครับหมุนทีก็จะต้องมานั่งรอทีหนึ่งว่ามันจะ preview เสร็จเมื่อไหร่
หลังจากที่ render ภาพเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับทิศทางของแสงแล้วก็สีที่เราได้มาเนี่ยนะครับเราก็สามารถใช้โปรแกรม Paint อย่าง Clip Studio Paint เนี่ยในการดูดสีขึ้นมาแล้วก็ Paint ทับลงไปในภาพได้เลยนะครับผม ซึ่งในการ Paint ทับนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องยึดติดกับตัว 3D Model ขนาดนั้นก็ได้บางจุดที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคเนี่ยนะครับเราก็สามารถ Paint ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผมสุดท้ายภาพที่ออกมาเนี่ยมันก็จะดูมีความเป็น ทู ดี มากขึ้นนะฮะไม่เป็นโมเดลสามมิติละ สำหรับความประทับใจในการใช้งาน MSI Creator สิบห้า นะครับ แม้ว่าตัวโมเดลที่ใช้ในกระบวนการทำงานอันนี้เนี่ยจะมีจำนวน polygon ที่เยอะมาก ประมาณล้านกว่า polygon ได้ ก็ไม่เห็นปัญหาหรือว่าอาการสะดุดสักเท่าไหร่นักนะครับผมในการทำงานนี้ เรียกได้ว่าตัวเครื่องเนี่ยตอบสนองได้ดีนะครับทำงานได้อย่างราบรื่นไม่ติดขัดครับผม
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีงาน contest น่าสนใจมาฝากกันด้วยนะครับ นั่นก็คืองาน MSI Creators Award นั่นเองนะฮะสำหรับธีมงานในปีนี้นะครับก็คือ Tech Meets Aesthetic นะครับผมประมาณว่าศิลป์พบ Tech ก็จะแบ่งออกเป็น สาม หมวดด้วยกัน ก็คือจะเป็นหมวดออกแบบกราฟิก อันที่ สอง ก็คือหมวดสร้างสรรค์ สาม มิตินะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นฟิล์มหรือว่าภาพยนตร์นะฮะสามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนพฤษภาอ่านรายละเอียดแล้วก็วิธีการส่งผลงานต่างๆเนี่ยได้จากทางเว็บไซต์ของ MSI นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใน description ข้างล่างนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ